สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับการจอดรถในที่สาธารณะนะครับ โดยจุดเริ่มเรื่องเลยนะครับจะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์ถามนะครับในกระทู้ของพันทิปนะครับพร้อมกับแนบรูปด้วยนะครับว่ารถเนี่ยมีการจอดนะครับอยู่ที่ ตรงข้างนะครับของกำแพงโดยมีข้อความนะครับของน้องเขาเนี่ยประมาณว่าการจอดรถแบบนี้เป็นการจอดที่โอเคหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ได้จอดกีดขวางหน้าบ้านใครแล้วก็เป็นการจอดในถนนสาธารณะที่มีการจอดเนี่ยชิดกับทางกำแพงนะครับซึ่งน้องเขาเนี่ยคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับผู้ใช้ถนนเนี่ยโดยทั่วๆไปซึ่งหลังจากนะครับที่น้องเขาเนี่ยได้โพสต์กระทู้นี้เข้ามาในพันทิปนะครับก็จะมีเสียงนะครับออกมาจากทางโลกโซเชียลหรือว่าทางการคอมเมนต์ของพันทิปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือเป็นการตำหนิของน้องเขานะครับ ซึ่งประเด็นที่ตอบออกมานะครับเกี่ยวกับในโลกของพันทิปอันนี้นะครับก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในข้อความของน้องนะครับที่ระบุว่าเป็นที่สาธารณะนะครับซึ่งคำว่าสาธารณะเนี่ยหมายความทุกๆคนเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับการที่น้องเนี่ยไปจอดค้างคืนอย่างนั้นนะครับทำให้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ก็เป็นการลิดรอนสิทธิของคนอื่นนะครับและยิ่งนะครับถนนตัวนี้เป็นถนนแบบสองเลนนะครับและสองเลนแบบค่อนข้างแคบนะครับการที่รถสวนไปสวนมาเนี่ยถ้าเกิดมาเจอรถน้องเนี่ยทำให้ต้องสลับมาเหลือแค่เลนเดียวก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับจุดที่น้องจอดเนี่ยอยู่ตรงหน้าของอพาร์ตเมนต์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับจะต้องมีรถเข้าและรถออกเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าเป็นอพาร์ตเมนต์และการที่นะครับการที่เราจะออกรถมาแล้วเลนเนี่ยเหลือแค่เลนเดียวเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอาจจะเป็นการเฉี่ยวชนของรถน้องเองด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งหลายๆความคิดเห็นนะครับก็ได้มีการให้คำแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์ของเราเองเนี่ยเราสมควรที่จะจอดในบ้านของเรานะครับถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยมีที่จอดรถหรือไม่ก็จอดหน้าบ้านของเรานะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับคนอื่นนะครับและถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่มีที่จอดรถเนี่ยก็อาจจะพิจารณาในการซื้อรถเนี่ยชะลอไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งซื้อรถถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีที่จอดรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นนะครับของชาวเน็ตนะครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมแล้วนะครับการที่เรานะครับจะใช้ที่สาธารณะเนี่ยเราต้องคำนึงก่อนนะครับว่าที่สาธารณะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้นะครับจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นหรือเปล่านะครับถ้าไม่ส่งผลกระทบกับคนอื่นเนี่ยก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่สมควรที่จะแบบใช้เป็นเวลานานๆอย่างน้องคนนี้ที่อาจจะจอดเนี่ยค้างคืนนะครับสิบสองชั่วโมงอย่างเงี้ยคนอื่นก็อาจจะได้รับความกระทบกระเทือนนะครับก็คือไม่สามารถใช้ถนนตรงนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับและในเรื่องของที่จอดรถนะครับก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเพื่อนๆในพันทิปเลยนะครับว่าเราเนี่ยสมควรที่จอดที่จอดรถเนี่ยในบ้านเรานะครับหรือว่าบริเวณของบ้านเรานะครับเพื่อลดนะครับปัญหาหรือว่าลดนะครับในเรื่องของผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับคนอื่นๆหรือว่าเกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านเรานะครับครับและกับเพื่อนๆนะครับมีปัญหาเรื่องที่จอดรถหรืออยากแชร์นะครับประเด็นเกี่ยวกับที่จอดรถยังไงเนี่ยก็สามารถนะครับพูดคุยคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ